Barabas Dantioch เป็นหนึ่งในตัวละครฝ่ายภักดี ที่อยู่ใน Legion ทรยศอย่าง Iron Warrior เขานะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนได้นึกถึงเท่าไหร่นัก อาจจะเพราะด้วยความที่บทบาทของเรา Iron Warrior เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้โผล่มาใน Warhammer 40K มากนักเท่าไหร่ และมันก็ได้ส่งผลให้คนรู้จักตัวละครใน Legion นี้น้อยลงตามเช่นเดียวกัน จนหลายคนน่าจะคิดว่าเหล่า Iron Warrior Legion เนี่ยเต็มไปด้วยกลุ่มทรยศล้วนๆเลยด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Barabas Dantioch นะครับดำรงตำแหน่งเป็น Warsmith ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยกันว่ามันคือตำแหน่งอะไร มันเป็นตำแหน่งกิตติมศักดิ์นะครับผมของ Iron Warrior Legion ที่จะมอบให้แก่ Space Marine กัปตันระดับอาวุโส ที่คุมหนึ่งในมหากองพันนะครับหรือในภาษาอังกฤษจะถูกเรียกว่า Grand Battalion นะครับโดยดำรงตำแหน่งในช่วงระหว่างสงคราม The Great Crusade นะครับในช่วงยุคปลายของปีศตวรรษที่ 30 โดยเขาเป็นหนึ่งในผู้นำที่ดำเนินยุทธศาสตร์กวาดล้างพวกครูดครับหลายคนอาจจะไม่รู้จักมันนะครับแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ต่างดาวที่อันตรายมากๆเลย และแน่นอนครับว่ายุทธศาสตร์นี้เนี่ยถูกเริ่มต้นขึ้นโดย Primarch Perturabo นั่นเอง โดยมีจุดประสงค์เพื่อปกป้องจักรวรรดิมนุษย์จากภัยคุกคามของพวกมัน และพื้นที่รับผิดชอบของแดนทิออกเนี่ยจะอยู่ที่วอลปาสเตรทนะครับ โดยเขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำหรือผู้บังคับบัญชานะครับในการสั่งการกองยานสำรวจลำดับที่ 51 อีกทั้งในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในลูกรักของ Primarch Perturabo ด้วยซ้ำไป เนื่องจากเขามีความเฉียบแหลมทางยุทธวิธีที่ค่อนข้างสูงนะครับ และมาพร้อมกับทักษะในการสร้างป้อมปราการที่น่าเกรงขามอีกด้วย ซึ่งจุดเริ่มต้นจริงๆของการดำเนินยุทธศาสตร์การกวาดล้างนี้นะครับ ในตอนแรกมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหล่า Iron Warrior เลยนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการที่เหล่านักสำรวจของ Adeptus Mechanicus เนี่ยได้เข้าไปสำรวจดาวดวงหนึ่งนะครับในพื้นที่ของพวกเอลดาหรือพวกเอลเดอรีใน 40K นั่นแหละ ซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ต่างดาวเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าพวกเขายังพอที่จะแบบสามารถสื่อสารแล้วก็มีความเป็นมนุษย์ที่มากกว่านั่นเอง พวกเอลดาก็ได้เตือนพวกเมคานิคัสนะครับว่าการสำรวจครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นมาได้นะ แน่นอนครับว่าพวกจักรวรรดิมนุษย์เนี่ยไม่เชื่อในสายพันธุ์ต่างดาวหรอกนะครับ ผมการันตีเลยว่าเกือบจะร้อยทั้งร้อยนะครับ ต่อให้เป็นกลุ่มอื่นมาสำรวจเนี่ย พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังคำเตือนนี้เหมือนกัน เพราะจักรวรรดิมนุษย์เนี่ยไม่ได้มองสายพันธุ์ต่างดาวอื่นๆเป็นมิตรมากเท่าที่ควรนะครับผม และนี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆของการเผชิญหน้ากันครั้งแรกนะครับระหว่างจักรวรรดิมนุษย์กับพวกครูนั่นเองนะครับ ซึ่งในระหว่างยุทธศาสตร์การกวาดล้างนี้ของ Primarch Perturabo นะครับ มันก็ได้ทำให้ดาวบ้านเกิดหรือดาว Homeworld ของพวกครูเนี่ยพังทลายลง พร้อมกับถูกกวาดล้างครั้งใหญ่เลย แต่ว่าด้วยการที่พวกมันถูกโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อนเนี่ย พวกมันก็ได้เริ่มค่อยๆ ถดถอยแล้วก็รวมกลุ่มกันนะครับจนเป็นกลุ่มอพยพขนาดใหญ่เลย และเส้นทางหลบหนีที่พวกมันได้เดินทางไปเนี่ยคือเส้นทางในพื้นที่วอลปาสเตรทนั่นเอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แดนทิออกได้ดูแลอยู่ และต้องบอกก่อนว่าพวกครูดเนี่ยมันจะมีความสามารถติดตัวมันอย่างหนึ่งด้วย ซึ่งมันคือการปล่อยสนามพลัง Entropic Radiation นะครับ และความสามารถของสนามพลังนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ มันเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่ามันสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่อนินทรีย์วัตถุ อย่างพวกหินหรือแร่ต่างๆทำการเพิ่มอายุในตัวของมันเองนะครับ แล้วในที่สุดเนี่ยมันก็จะสลายไปนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าความสามารถนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังไซคิกตามธรรมชาติของพวกมันก็ได้ แค่ฟังมันก็ดูโกงแล้วใช่ไหมครับ งั้นลองคิดภาพว่าพวกมันได้รวมตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ และปล่อยพลังนี้พร้อมๆกันครับ ความอันตรายของมันนี่เรียกได้ว่าทวีคูณเลยทีเดียว และนั่นคือสิ่งที่กองกำลังฐานของแดนเทลต้องพบเจอครับ ทั้งชุดเกราะที่ถูกสนิมกัดกินขึ้นเรื่อยๆ ทั้งปืน bolter ของพวกเขาที่ขัดลำกล้องเกือบจะตลอดเวลา จะยิงก็ยิงไม่ออก ซึ่งรวมถึงเนื้อหนังของพวกเขาด้วยเช่นกัน ที่ได้ค่อยๆ กลายเป็นเถ้าธุลีเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ด้วยความที่พวก Kroot เนี่ยมันรวมตัวกันเพื่อปล่อยสนามพลังออกมาพร้อมกันเนี่ย ตัวสนามพลังมันก็เลยมีความเข้มข้นที่มากกว่าปกติมากๆ จนแม้แต่ตัวป้อมปราการที่พวกเขาได้สร้างขึ้น ก็ได้ถูกกัดกร่อนและพังทลายลงมาด้วยซ้ำและเมื่อป้อมปราการของพวกเขาได้เป็นเหมือนเกราะกำบังได้พังลงเนี่ย พวก Kroot ก็ได้คืบคลานออกมาจากทุกซอกทุกมุมเลย และเข้าโจมตีเหล่า Iron Warrior ด้วยกรงเล็บพิษของพวกมัน เหตุการณ์นี้นะครับได้ทำให้ Warsmith แดนทิออกเนี่ยต้องแก่ก่อนวัยอันควร และอาจพิการในบางส่วนด้วยซ้ำไป เขาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจำนวนน้อยที่รอดมาได้นะครับ จากการที่มียาน Stormbird เข้ามาช่วยเหลือเขาบนดาวโกจิส ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 ดวงดาวที่ได้รับผลกระทบจากการอพยพของพวก Kroot นะครับ โดยมีอีก2ดาวที่มีชื่อว่า c r a c f i o r i n a และ Stratopole นะครับ และหลังสิ้นสุดการอพยพครั้งนี้ของพวกมันเนี่ย ดาวทั้ง 3 ดวงนี้ก็ได้สูญหายไปเลย นอกเหนือจากนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้ยังได้ทำให้ Warsmith แดนทิออกเนี่ยได้ตั้งคำถามถึงยุทธศาสตร์นี้ของ Primarch ปาทูลโบ และมันได้ทำให้ Grand Company กว่าครึ่งต้องเสียชีวิตลงไป ในไม่ช้าแดนทิออกก็ได้พบว่าตัวของเขาเนี่ยได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บังคับบัญชากองเรือสำรวจที่ 51 นะครับ และถูกสั่งให้อยู่แต่บนดาวเลเซอร์ดามันไทซึ่งมันก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนการถูกจองจำรูปแบบหนึ่งนั่นแหละ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแดนทิออกเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะไม่สวมหมวกกันน็อกเฉกเช่น Space Marine ผู้อื่นอีกต่อไป เขาตัดสินใจที่จะปิดบังใบหน้าของเขาด้วยหน้ากากเหล็กที่เขาได้สร้างขึ้นมา ซึ่งมันครอบไปทั้งทั่วกะโหลกศีรษะของเขาเลย มันเป็นหน้ากากที่ดูสวยงามนะครับ และถูกออกแบบมาจากตราสัญลักษณ์ของ Iron Warrior Legion ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์แบบเดียวที่ถูกตีตราบนเกราะไหล่ของเหล่า Iron Warrior Legion นั่นแหละ โดยมีเสียงกระซิบกันว่าแดนทิออกได้สวมหน้ากากนี้ทันทีที่เหล็กได้เรืองแสงออกจากการหลอมเหล็ก แล้วค่อยทุบตีมันให้เข้ารูปนะครับ เพื่อที่หน้ากากตัวนี้เนี่ยมันจะได้เข้ารูปกับหัวกะโหลกศีรษะของเขาได้อย่างพอเหมาะพอดีเลย แล้วค่อยจุ่มศีรษะลงไปในน้ำที่เย็นจัด เพื่อให้หน้ากากเนี่ยมันได้เย็นตัวลง และทำให้เหล็กคงรูปแบบที่เขาต้องการไปชั่วนิรันดร์เลย เมื่อเขาได้ไปถึงดาวเลเซอร์ดามันไทนะฮะเขาได้เป็นผู้วางแผน และเป็นสถาปนิกที่ออกแบบป้อมปราการชาเดนโฮลซึ่งเป็นป้อมปราการหลักของดาวแห่งนี้ โดยกล่าวกันว่านะครับกองกำลังที่รอดชีวิตมาได้พร้อมกับแดนทิออกเนี่ยก็ได้ถูกขับไล่มายังดาวแห่งนี้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ผมมองว่าเขาน่าสงสารที่สุดนะครับคือชื่อแดนทิออกและสิ่งที่เขาได้เคยกระทำไว้ในอดีตเนี่ยได้ถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของ Iron Warrior โดยสิ้นเชิงเลยครับกลายเป็นเหมือนคำคำหนึ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาในหมู่ Iron Warrior ครับเพื่อเอาไว้ใช้ในความหมายของการกระทำหรือสิ่งที่สื่อถึงความล้มเหลวในระดับที่มันยิ่งใหญ่มากๆแดนทิออกและกลุ่มนักรบของเขานะครับได้ใช้ชีวิตบนดาวแห่งนี้เป็นเวลาหลายเดือน จนเมื่อเขาได้ยินข่าวลือน่าตกตะลึงข่าวลือหนึ่งว่า War Master ฮอรัสได้ทำการทรยศองค์จักรพรรดิแล้วเรียบร้อย เขาได้สงสัยเป็นอย่างมากเลยว่าเหล่านักรบ Iron Warrior ส่วนใหญ่เนี่ยจะหันมาเข้าร่วมกับ War Master Horus ด้วยหรือไม่ จนกระทั่ง Warsmith เครนเดลนะครับได้เดินทางมายังดาวแห่งนี้ พร้อมกองเรือสำรวจที่ 51 เครนเดลได้รับคำสั่งมาจากพระบิดาไพรมาของเขานะครับให้เตรียมการสำหรับการลุกโจมตีของ Legion ฝ่ายทรยศที่จะลุกคืบไปยังดาวเทอร่าและใช้ดาวเลสเซอร์ดามันไทแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดเติมเสบียงการรบของกองกำลังฮอรัส เมื่อแดนทิออกได้ยินเช่นนี้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งของพระบิดาของเขา ซึ่งแม้แต่กองกำลัง Iron Warrior ที่อยู่กับแดนทิออกเนี่ยก็ยังคงภักดีต่อองค์จักรพรรดิเช่นเดียวกันทำให้การสนทนาของทั้งสองต้องจบลง โดยเครนเดลได้กลับไปยังยานของเขา เพื่อเตรียมโจมตีป้อมปราการแห่งนี้ โดยเขาได้สาบานเอาไว้ว่า เขาจะทำลายป้อมปราการอันเป็นที่รักนี้ของแดนทิออกให้ได้ โดยที่ทั้งสองนะครับไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนที่แอบดูการประชุมครั้งนี้อยู่ ภายหลังจากที่เครนเดลได้เดินออกไปจากการพูดคุยเนี่ยบุคคลปริศนาคนนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ว่าเขาคือ Space Marine จาก Ultramarine Legion ซึ่งได้ถูกส่งมายังดาวดวงนี้นะครับเพื่อชักจูงแดนทิออกให้มาเข้าร่วมกับพวกเขา เพราะความสามารถในศิลปะและศาสตร์แห่งการสร้างป้อมปราการของเขานั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเลย โดยบุคคลที่มาชักจูงแดนทิออกมีชื่อว่าทาโร่นิโคดิมัสซึ่งดำรงตำแหน่งเป็น Tetrarch แห่งอัลตรามาและยังเป็น Honor Guard ของไพรมาโรเบเต้ Guilliman อีกด้วย ซึ่งเหล่าอัลตรามารีนเนี่ยได้รู้ถึงทักษะที่แดนทิออกมีเป็นอย่างดี และต้องการใช้ทักษะนี้ของเขาเป็นอย่างมาก และเช่นเดียวกับที่ฮอรัสได้ใช้จุดอ่อนในเรื่องราวภูมิหลังของเพอร์ทูราโบให้มาเข้าร่วมกับฝ่ายทรยศ Guilliman ก็ได้ใช้จุดอ่อนในเรื่องราวระหว่างเพอร์ทูราโบกับแดนทิออกในการให้เขาหันมารับใช้อัลตรามารีนเช่นเดียวกัน และมันก็ประสบผลสำเร็จด้วย Guilliman ได้สั่งให้แดนทิออกนะครับตรึงพื้นที่ของตนเองเอาไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อชะลอการลุกคืบมาของฝั่งทรยศ และซื้อเวลาในการเสริมกำลังให้แก่ดาวเทอร่าเพื่อเตรียมการโต้กลับฝ่ายทรยศนั่นเอง แดนทิออกและกองกำลังขนาดเล็กของเขาเนี่ยได้ต่อสู้กับกองเรือสำรวจที่ 51 และ Grand Company ที่ 14 ของ Iron Warrior โดยอาศัยอยู่ในป้อมปราการชาเดนโฮลจนเวลาได้ผ่านพ้นไปกว่า 366 วัน ฝ่ายทรยศก็ได้ส่งหุ่นรบ Imperator Class Titan มา 2 ตน เพื่อพังทลายป้อมปราการแห่งนี้ซะ แต่แดนทิออกและนักรบที่เหลือรอดของเขาเนี่ยก็ได้ teleport เข้าไปยังยานของฝ่ายทรยศพร้อมยึดครองมาได้สำเร็จ โดยตัวนิโคดิมัสที่ยังอยู่กับแดนทิออกเนี่ยก็อย่างเช่นเคยครับ เขาได้พยายามโน้มน้าวใจแดนทิออกต่ออีกว่า Guilliman ยังคงต้องการความเฉลียวฉลาดและทักษะของเขาอยู่อีกนะ ในที่สุดครับแดนทิออกก็ตอบตกลง และเดินทางไปสู่ดินแดนของเหล่าอัลตรามา โดยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเสริมสร้างป้อมปราการ และปกป้องมันจากกองกำลังฝ่ายทรยศนั่นเอง ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่เหล่าอัลตรามารีนเนี่ยต้องทำสงครามกับพวก Word Bearer ผ่านสมรภูมิ Battle of Calth ซึ่งผลกระทบของสงครามครั้งนี้นะครับก็ได้ก่อให้เกิด Loom Storm ในพื้นที่ Ethereal Fringe ของกาแล็กซี่ มันเป็นพายุ Warp Storm ขนาดใหญ่ที่มนุษยชาติไม่เคยพบเจอมาก่อนเลย และมีพลังทำลายล้างที่สูงเป็นอย่างมาก ซึ่งถูกเรียกมาโดยตัวละครที่ใครหลายคนก็ต่างเกลียดกัน อย่าง Dark Apostle Erebus โดยพายุ Warp Storm ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้แบ่งกาแล็กซี่ออกเป็น 2 ส่วนครับ และทำให้พื้นที่อันกว้างใหญ่ของ Imperium เนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้อย่างอิสระเป็นเวลานานหลายศตวรรษ ซึ่งรวมถึงดินแดนของเหล่าอัลตรามาเช่นกัน พวกเขาเหมือนถูกตัดขาดจากจักรวรรดิมนุษย์เลย ทั้งการค้าขายและการสื่อสารที่ล่มสลายลง และที่สำคัญมันได้ทำให้เหล่าอัลตรามารีนไม่สามารถส่งกองกำลังไปช่วยเหลือ และป้องกันพวกทรยศที่กำลังลุกคืบเข้าใกล้ดาวเทอร่าได้ ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย Guilliman จึงได้วางแผนการบางอย่างขึ้นมา และแผนการนั้นคือการสร้างอาณาจักรมนุษย์แห่งที่ 2 ขึ้น เพื่อเตรียมรับมือกับจุดจบอันโหดร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาได้ โดยโครงการนี้จะถูกเรียกว่า Imperium Secundus ซึ่งแดนทิออกก็ได้ถูกรับเลือกโดย Guilliman จากทักษะในการสร้างป้อมปราการและความภักดีอย่างแน่วแน่ขององค์จักรพรรดิในการทำหน้าที่เพื่อก่อสร้างและป้องกันโครงการนี้ของเขา หลังจากนั้น Guilliman ก็ได้บอกเขาถึงความลับบนดาวโซธาที่ได้ถูกเก็บซ่อนมาอย่างยาวนาน มันเป็นดาวที่ห่างไกล และอยู่สุดขอบพื้นที่ของ Eastern Fringe มันเป็นหนึ่งในดาวจำนวนน้อยมากๆ ที่มีระบบนิเวศใกล้เคียงกับดาวเทอร่า ซึ่งถูกค้นพบโดยนักสำรวจของจักรวรรดิมนุษย์ ในช่วงสงคราม The Great Crusade โดยความลับที่ถูกปิดเอาไว้ คือดาวแห่งนั้นมีอุปกรณ์โบราณขนาดยักษ์ ที่ซึ่งรู้ในภายหลังว่าเป็นของเหล่าเนครอน โดยอุปกรณ์นี้รู้จักกันในชื่อของเฟรอสและกระบวนการทำงานของมันก็ไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจได้ Guilliman จึงได้ส่งแดนทิออกไปศึกษาในอุปกรณ์ปริศนานี้ ซึ่งแดนทิออกก็ได้ใช้เวลาประมาณ 9 เดือนกว่าๆในการเข้าใจและเปิดใช้งานอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำทาง โดยสามารถค้นหาเส้นทางผ่านวาร์ปได้ และในบางครั้งเนี่ยแม้แต่การ teleport ผ่านวาร์ปไปยังอีกพื้นที่หนึ่ง มันก็ยังสามารถหาเส้นทางที่ถูกต้องได้เช่นเดียวกัน และสิ่งนี้เองที่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องพายุ Warp Storm ที่เกิดขึ้นมาได้ครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยแดนเทออกยังเป็นคนออกแบบและก่อสร้างพื้นที่ที่จะเข้าไปสู่อุปกรณ์แฟรอสอีกด้วย โดยเขายังเชื่ออีกว่าในกาแล็กซี่แห่งนี้เนี่ยจะต้องมีแฟรอสอีกหลายพื้นที่อย่างแน่นอน และแน่นอนว่าโดยส่วนตัว Guilliman ก็ไม่ได้อยากจะใช้เทคโนโลยีของพวกต่างดาวเท่าไหร่นัก แต่เขาก็ต้องจำยอมใช้มัน เพื่ออนาคตของดินแดนอัลตรามาและจักรวรรดิมนุษย์ แฟรอสเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นตะเกียงในความมืดมิด ที่คอยส่งสัญญาณออกไปโดยรอบได้ โดยรับผลกระทบจากพายุ Warp Storm เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เพราะอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้พลังงานจากพลัง psychic เป็นหลักแบบที่จักรวรรดิมนุษย์ใช้งานกัน นอกเหนือจากนี้นะครับอเล็กซิสโพลักหนึ่งในวีรบุรุษของ Imperial Fist Legion ที่กำลังติดชะงักจาก Warp Storm นี้ ในระหว่างเดินทางกลับไปยังดาวเทอร่าตามคำสั่งที่ได้รับจากไพรมาร์โลโกดอน ภายหลังจากที่รอดชีวิตมาได้จากสมรภูมิ Battle of Phall ก็สามารถตรวจจับสัญญาณนี้ และไปลงจอดบนดาวแมคเครสได้ในที่สุด ซึ่งโพลักก็ได้ช่วยเหล่าอัลตรามารีนในการสู้ศึกต่างๆในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ยิ่งนานวันเข้านะครับ ก็ยิ่งมียานหลายลำมาจอดเพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งรวมถึงยานของผู้รอดชีวิตจาก Iron Hand Raven Guard และ Salamanders ที่โดนทรยศหักหลังบนดาวอิสวานที่ 5 จนเกือบจะทำให้พวกเขาต้องสูญสิ้นไป ก็ได้มาลงจอดที่ดาวแมคเครสเช่นเดียวกัน รวมถึงเหล่า Dark Angel ที่ถูกนำโดย Primarch Lion El'Jonson ก็ได้มาลงจอดที่ดาวแมคเครสแห่งนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าบนยานเรือธงของ Dark Angel ที่มีชื่อว่า Invisible Reason เนี่ยได้บรรทุกตัวนักโทษสุดอันตรายมาด้วยครับ และนักโทษคนนี้ก็คือ Primarch คอนราดเคิร์สนั่นเอง ที่ถูกจับตัวไว้เมื่อหลายเดือนก่อน เมื่อยานของเหล่า Dark Angel ได้ลงจอดบนดาวแมคเครสเนี่ยเคิร์สก็ได้หลบหนีออกจากยานไป และลงไปยังดาวแห่งนี้เช่นเดียวกันครับพร้อมกับการก่อความโกลาหลในหมู่ประชาชนทั่วไปเลย อย่างการฆาตกรรมผู้คนนั่นเอง ว่ากันว่าเคิร์สได้ฆ่าคนด้วยอารมณ์ที่สนุกสนานนะครับ จากการที่เขาไม่เคยเชื่อเลยว่า เขาจะสามารถเจาะเข้ามายังป้อมปราการอันยิ่งใหญ่ของ Guilliman ได้ และหนึ่งในบุคคลที่เกือบจะเป็นเหยื่อของเคิร์สคือตัวของกัปตันอเล็กซิสโพลักแต่โชคดีที่แดนเทลได้ตรวจสอบการมีอยู่ของเคิร์สได้ทัน และเตือนเขาถึงการโจมตีที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงทำให้อเล็กซิสโพลักสามารถรอดมาได้ครับ โดยแดนเทออกนะครับก็ได้รีบ teleport ตัวอเล็กซิสโพลักมายังดาวโซธาแทน เพื่อรักษาชีวิตของเขาให้ปลอดภัย นอกเหนือจากนี้นะครับภายหลังจากที่ Primarch โรเบเต้ Guilliman กับไลออนเอลจอห์นสันเนี่ยได้เผชิญหน้ากับ Primarch คอลัสเคิร์สพร้อมกันในโบสถ์แห่งหนึ่ง พวกเขาก็ได้มาพบในภายหลังว่าจริงๆแล้วมันเป็นกับดักของเคิร์สครับเพราะเขาแอบวางระเบิดไว้รอบโบสถ์เลย แน่นอนว่า Primarch ทั้งสองเกือบจะตายแล้วครับ แต่ว่าแดนเทออกเนี่ยก็ได้ teleport พวกเขามายังดาวโซธาได้ทันพอดีเลย ซึ่งช่วงเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไว้ผมสรุปมาให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เพราะเหตุการณ์ในช่วง Horus Heresy เนี่ยถ้าจะเล่าแบบละเอียดเนี่ยคงใช้เวลาทำคลิปแบบเป็นปีนะครับกว่าจะสมบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปแบบนี้เลยว่า ในตอนหลังเนี่ยเคิร์สได้แพ้การดวลกับไลออน แต่ไลออนไม่ฆ่าเคิร์สและจับหักขาแทน พร้อมพากลับไปหา Guilliman กับแซงกิเนียสจนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปสักพักนะครับเหล่า Night Lord Legion เนี่ยที่รอดชีวิตมาได้จากการพ่ายแพ้กับ Dark Angel Legion ก่อนหน้านี้ ได้ติดตามสัญญาณแปลกๆที่เขาค้นพบใน warp และมันได้นำทางพวกเขามายังดาวโซธาแห่งนี้อย่างปลอดภัยครับ โดยเหล่า Night Lord ก็ได้เข้ามาแทรกซึมตัวเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนดาวแห่งนี้ครับ และได้รับรู้ถึงอุปกรณ์แฟรอส หลังจากนั้นเหล่า Night Lord ก็ได้เริ่มรวมกลุ่มกันนะครับ แล้วเข้าโจมตีดาวโซธานั่นเอง เพื่อตั้งใจที่จะยึดอุปกรณ์แฟรอสให้ได้ เพื่อใช้ระบุตำแหน่งที่อยู่ของบิดาพวกเขาอย่าง Primarch คอลาดเคิร์สที่พวกเขาไม่สามารถติดต่อหรือค้นหาตัวได้พบ แน่นอนว่าการโจมตีครั้งนี้มันเป็นอะไรที่กระทันหันมากๆทำให้การป้องกันสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างจะเปราะบางประมาณหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อเห็นดังนั้นแล้วเนี่ยแดนเทออกได้สละชีวิตของเขาครับในการใช้พลังชีวิตตัวเองแปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานของเครื่องแฟรอส โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ยานของพวก Night Lord เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป เหมือนแบบว่าจู่ๆเครื่องก็ดับไปเลยประมาณนี้ เลยทำให้ยานของฝ่ายภักดีเข้าโจมตีกองยานของ Night Lord ได้อย่างง่ายดายและส่งผลให้พวกเขาได้รับชัยชนะในที่สุด และนั่นคือจุดจบของ Barabas Dantioch นั่นเอง Iron Warrior ผู้ภักดีต่อองค์จักรพรรดิแต่ว่าหลังจากที่เขาได้เปลี่ยนตัวเองไปเป็นพลังงานของเครื่องแฟรอสเนี่ย เครื่องมันก็ได้ overload นะครับ และมันได้สร้างผลกระทบบางอย่างขึ้นมา และนั่นคือการที่มันปล่อยคลื่นสัญญาณที่มากขึ้นกว่าเดิมครับเรียกได้ว่ามันเป็นคลื่นสัญญาณที่เข้มข้นมากๆเลย จนมันได้ไปเรียกสายพันธุ์ต่างดาวสายพันธุ์ใหม่เข้ามายังกาแล็กซี่แห่งนี้ และสายพันธุ์นั้นก็คือพวก Tyranid นั่นเองครับผม ส่วนตัวเครื่องสัญญาณแฟรอสนะครับ เมื่อจบสงคราม Horus Heresy ไปแล้วเนี่ย Primarch โรเบเต้ Guilliman ก็ได้สั่งทำลายมันทิ้งไปนะครับ เลยไม่ได้มีหลงเหลือมาใช้งานในปัจจุบัน คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเล่าคลิปอื่นเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถดูเพลย์ลิสต์ได้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลย สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ย ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันมาตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย